สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับพี่มิกนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการใช้ Canva ในการออกแบบกันนะครับ ว่า Canva เนี่ยมันใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ เบื้องต้นนะครับ บอกก่อน Canva เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกรูปภาพสวยๆ ตัวหนังสือสวยๆเนี่ยจากการจ่ายรายเดือนหรือว่ารายปีได้นะครับ ดังนั้นใครอยากจะใช้แบบฟรีก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Canva นะฮะมีทั้งแบบที่เราใช้บน iOS Store นะครับหรือ App Store Play Store เนี่ยได้ทั้งหมดเลย หรือว่าใครอยากจะใช้บนคอมพิวเตอร์นะฮะแบบที่มิกทำอยู่ตอนนี้คือใช้บนคอมพิวเตอร์ ก็พิมพ์ใน Google นะครับแล้วก็ search คำว่า Canva CANVA นะครับก็จะเข้าไปสู่เว็บไซต์ canva.com เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ พอเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ canva.com เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าต้อนรับหน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ เมนูหลักๆเลยเนี่ยของหน้า Canva จะมีตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย Design Anything เห็นตรงสีม่วงๆนี้ไหมครับ ตรง Design Anything เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับ guideline นะครับ ให้เราดูว่าตัวไหนที่เราต้องการจะออกแบบ นะฮะ อย่างเช่น Presentation Social Media Video นะครับ Print Product Marketing Office แล้วก็อื่นๆนะฮะ ผมแค่มีโจทย์ในใจว่าอยากจะทำลง Social Media แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ไปที่คำว่าหัวข้อ Social Media แล้วถ้าหากว่าคุณอยากทำลง Facebook คุณก็ดูหัวข้อ Facebook นะครับพอกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีแม่แบบภาษาไทยคือแม่แบบภาษาอังกฤษคือ template จะมีอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะมี template หรือแม่แบบให้เราเนี่ยเลือกเยอะมากนะครับ ให้สังเกตดีๆนิดนึง ตัว template เนี่ยนะครับมันจะมีแบบฟรีและมีแบบ Pro นะครับไอแบบ Pro ที่มีมงกุฎเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเสียเงินนะครับผมกดให้ดู พอกดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าให้ทดลองใช้งานแบบ Pro เนี่ย30 วัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตที่ท่านผูกกับบัญชีของ Canva นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะใช้ Canva แบบ Unlimited ถ้าใครอยากจะจริงจังในเรื่องของการใช้ Canva ในการออกแบบมิกก็แนะนำว่าเสียเงินนะครับ คุ้มค่าแน่นอน มาดูกันต่ออีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟรี อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากนะฮะ ท่านก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ สามารถกดคลิกนะครับ เลือกตัวที่เราอยากได้ได้เลยเดี๋ยวดูสักอันหนึ่งก่อน อันไหนดีนะ ผมกดเลยตัวนี้นะ ไอตัวแถบเมนูทางด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเห็นว่ามันเกะกะนะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ กดตรงลูกศรตรงนี้เพื่อ ยุบแถบเมนูลงไปได้นะครับผมกดยุบไปแล้วนะครับ ถ้าหน้าจอมันเล็กเกินไปนะครับ มุมล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถขยายได้นะครับ ขยายได้เผื่อว่าใครมองเห็นไม่ชัดจริง ๆ ก็สามารถมาปรับย่อขยายตรงนี้ได้ ผมคิดว่าลักษณะประมาณนี้นะฮะเนี่ยผมพอใจแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราดึง template หรือแม่แบบลงมาที่หน้า Canva ของเราแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลยฮะให้เราเลือกก่อนอย่างเช่นผมต้องการจะ เปลี่ยนตรงนี้ครับ ตัวหนังสือที่เขียนว่า creativity is intelligent having fun เนี่ย ผมอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ให้คลิก 1 ครั้งนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ ตอนแรกที่ผมยังไม่คลิกเลือกอะไรเลยเนี่ย ด้านบนเนี่ยมันจะไม่มีเมนูอะไรปรากฏขึ้นมาเลย แต่พอคลิกเลือกปุ๊บ ด้านบนปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาไล่ทีละอันกัน ตัวด้านซ้ายสุดเนี่ยคือฟอนต์นะครับ คือฟอนต์ หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนฟอนต์เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะ อย่างอันนี้เขาเป็นOSWALD ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะฮะ ก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะ กดลูกศรลงเมื่อกี้นี้แล้วมันจะมีให้เปลี่ยนนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย ฟอนต์ก็จะเช่นเดียวกันกับตัวแม่แบบเมื่อกี้ ถ้ามีรูปมงกุฎอยู่ข้างหลังนะครับ หมายถึงตัวนี้คุณต้องจ่ายตังก่อนถึงใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีรูปมงกุฎอยู่ข้างหลัง อันนี้คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน ผมจะลองเปลี่ยนดูนะ ตอนแรกนี่มันยังเป็น OSWALD อยู่นะ อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจ แล้วก็ด้านหลังจะมีติ๊กเครื่องหมายถูก แปลว่าเราเลือกอันนี้อยู่ แต่ถ้าเราไม่ชอบอย่างเช่นผมอยากได้เป็นตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือแบบคล้ายๆกับลายมือเขียน ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน นี่อันนี้สวยดีนะครับ ผมเลือกอันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวรอดูนะครับ ข้างหลังจะมีติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ย โอ้โห ยึกยือไปหมดเลยนะฮะ อ่านไม่ออกเลยนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้คือให้ดูก่อนว่าเวลาเราเลือกนะครับ เราเลือกฟอนต์เนี่ย เรามาเลือกตรงนี้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วมันจะมีติ๊กถูกอยู่ด้านหลัง เห็นไหมครับ ฟอนต์เนี่ยมันจะมีหลักๆเนี่ย ผมแนะนำมันจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัว ตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า serif นะครับ ฟอนต์ประเภท serif เนี่ยเป็นฟอนต์ประเภทที่แบบมีขีดนะฮะ มีขีดมีหัวดูเป็นทางการ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ ฟอนต์ประเภท serif เนี่ยดูจริงจังนะครับ ดูเป็นทางการดูเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากได้ฟอนต์ที่ดูจริงจังเป็นทางการดูเรียบร้อยก็ใช้ฟอนต์ประเภท serif แต่ถ้าเราอยากให้ความรู้สึกไม่เป็นทางการ และอยากให้ตัวหนังสือมันดูสบายสบายตาดูเป็นกันเองนะครับ เราใช้ประเภทที่เขียนว่า sans serif นะครับ sans serif เนี่ยลองพิมพ์ลงไปเลยนะครับ มันก็จะมีแบบนี้ เห็นไหม มันจะไม่มีขีดนะครับ มันจะไม่มีขีด มันจะไม่ดูจริงจังมากเกินไป มันจะดูฟอนต์มันจะดูไม่ตึงเครียดจนเกินไป จะดูไม่เรียบร้อยจนเกินไป ก็สามารถเอามาใช้ได้ เห็นไหมครับ อีกประเภทหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือจะเป็น hand writing นะครับ handwriting เนี่ยมันจะเป็นเหมือนลายมือเขียนนะครับ อันนี้คือไม่จริงจังเลยนะครับ ไม่เป็นทางการด้วยนะครับ ค่อนข้างจะไม่เรียบร้อยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเราสามารถเอาไปใช้นะฮะในเรื่องของต้องการเป็นดีไซน์หน่อย ต้องการมีความสนุกสนานหน่อยนะครับ ดูสนุกสนานดูไม่เป็นทางการนะครับ ดูเป็นงานศิลปะเนี่ย เราก็มาใช้เป็น handwriting ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกสคริปต์ สคริปต์จะเป็นแบบนี้ตัวมันจะติดติดกันหน่อยเป็นหางตวัดตวัดหน่อยนะครับก็มาดูตรงนี้ได้เห็นไหมครับประมาณนี้นะทีนี้พอเราเลือกฟอนต์เสร็จแล้วนะครับเราได้ฟอนต์มาแล้วเนี่ยเราเห็นไหมครับว่าฟอนต์เนี่ยมันใหญ่เกินไปมันตกลงมาข้างล่างการจะปรับขนาดฟอนต์นะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือคุณต้องคลิกเลือกตรงฟอนต์นี้ก่อนตรงตัวหนังสือชุดนี้เราต้องคลิกเลือกก่อนแล้วตรงนี้ครับถัดมาจากชื่อฟอนต์เนี่ยมันจะมีตัวเลขที่เป็นขนาดอยู่เห็นไหมมันจะมีกดลบและกดบวกผมกดลบผมกดลบ ถ้าใครใจร้อนนะครับสามารถคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ได้เลยสมมุติผมเอา45ผม enter เรียบร้อยได้45ถ้า45ยังเล็กไปก็เพิ่มขนาดออกมานะครับสังเกตนิดนึงว่าพอเราขยับฟอนต์ให้มันเล็กให้มันใหญ่เนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันจะค่อยๆขยายให้เต็มกรอบเห็นไหมครับพอมันเต็มกรอบนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะตกบรรทัดเห็นไหมครับมันจะตกบรรทัดเพราะมันมีกรอบอยู่ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำให้มันไม่ตกบรรทัดนะครับเบื้องต้นเลยคือให้ขยายกรอบของมันเห็นไหมครับว่าด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยมันจะมีระยะของกรอบอยู่ให้เราขยายครับขยายแบบนี้ ขยายออกไป ขยายออกไปครับ แล้วพอเราขยายตัวหนังสือเนี่ยมันจะไม่ตกกรอบแล้วเห็นไหมครับมันจะขยายได้จนกว่าจะเต็มกรอบพอเต็มกรอบเมื่อไหร่มันถึงจะตกกรอบอีกทีนึงเห็นไหมครับดังนั้นใครที่มีปัญหาแบบว่าขยายตัวหนังสือแล้วมันตกกรอบมันไม่สวยเนี่ยก็มาปรับตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยพอเราปรับตัวหนังสือเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสีทำยังไงนะฮะ เปลี่ยนสีฟอนต์นะครับตรงนี้เลยตรงตัว A นะครับที่มันเขียนว่า text color เนี่ยเราก็กดเข้าไปกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับจะมีสีให้ท่านเลือกอยู่ทั้งหมด3รูปแบบนะฮะรูปแบบที่1ก็คือตรงนี้ครับจะเป็นสีพื้นฐาน สีพื้นฐานตรงนี้มันจะเป็นสีเดียวกับแม่แบบเลยในแม่แบบมี2สีคือสีเขียวกับสีขาวเขาก็จะดึงสีแม่แบบมาให้เลย อย่างที่2นะครับก็คือเป็นสีด้านล่างตรงนี้เป็น default color นะครับจะมีตั้งแต่แดงส้มชมพูเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงเหลืองก็คือสามารถดึงตรงนี้นะครับกดคลิกลงไปปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้เลยผมเลือกสีฟ้าก็เปลี่ยนสีฟ้าผมเลือกสีส้มก็เปลี่ยนสีส้มนะครับแบบนี้นะฮะสีดำก็เปลี่ยนสีดำง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสีโดยที่ นอกเหนือจากสีเหล่านี้ นะครับนอกเหนือจากสีเหล่านี้ให้มากดตรงนี้ครับตรงที่เป็นกรอบสีลุ้งแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับแล้วพอเราเอาเมาส์ไปวางไว้เนี่ยมันจะเขียนว่า add a new color กดเลยนะครับพอกด add a new color เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีสีต่างๆให้ท่านสามารถเลือกได้นี่ปรับเป็นปรับสว่างก็ได้นะครับปรับมืดก็ได้นะครับ แล้วโทนสีนะฮะท่านก็สามารถเลื่อนด้านล่างตรงนี้เลื่อนด้านล่างตรงนี้สมมุติผมจะเอาโทนออกสี น้ำเงิน ผมก็เลื่อนมาที่น้ำเงินแล้วผมก็ เลื่อนด้านบนตรงนี้นะครับ เอาเป็นน้ำเงินออกสว่างสว่างหน่อยก็ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย จัดตัวหนังสือตอนนี้เนี่ยยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับยังไม่โดนใจเท่าไหร่อยากจะปรับเพิ่มนะครับก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้ซึ่งฟอนต์บางฟอนต์ก็มีตัวหนาบางตัวก็ไม่มีตัวหนาอันนี้มิกบอกไม่ได้นะครับท่านต้องลองใช้งานดูเองนะฮะรวมถึงการจัดตำแหน่งของตัวฟอนต์นะฮะตัวหนังสือเนี่ยจะให้มันเป็นชิดซ้ายชิดขวาหรือว่าอยู่ตรงกลางลองกดดูนะฮะนี่ชิดซ้ายเห็นไหมครับใครที่ใช้พวกโปรแกรมพวก Word พวก PowerPoint ก็จะเข้าใจดีอยู่แล้วอันนี้คือชิดซ้ายอันนี้ คือชิดขวาเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้คือตรงกลางนะครับแล้วก็รวมถึงการใส่หัวข้อสมมุติท่านอยากจะให้มันมีหัวข้อต่างๆนะครับแล้วมีสัญลักษณ์ด้านหน้าหัวข้อก็กดตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีสัญลักษณ์ด้านหน้าหัวข้อเนี่ย1 2 3เป็นจุดต่างๆก็สามารถทำได้แล้วก็รวมถึงอันนี้จะเป็นการจัดระยะห่างของตัวหนังสือระหว่างบรรทัดผมกดตรงนี้นะครับระหว่างตัวอักษรเนี่ยอยากจะให้มันชิดกันแค่ไหนหรือห่างกันแค่ไหนใช้ตัวบนนะครับที่เป็น letter spacing แต่ถ้าเป็นระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับให้เลือกอันที่2ก็คือ line spacing เห็นไหมครับพอผมเลื่อนปุ๊บระยะห่างของบรรทัดมันจะมากแล้วพอไปทางซ้ายมันจะน้อยลงนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับว่าท่านอยากจะ ใช้ระยะห่างประมาณไหนนะครับผม มาดูต่อที่ Effect นะครับตรง Effect เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันมีเงา มันมีแสงนะครับหรือจะให้มันเป็นตัวโค้งมาดูกันเป็นยังไงบ้างอันนี้คือปกติไม่มีอะไรแต่ถ้ากดอันที่2ที่เป็น Shadow พอกดปุ๊บเห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีเงาซ้อนขึ้นมาและเงาเนี่ยมันสามารถจะปรับความเข้มความชัดความเบลอระยะห่างมันปรับได้หมดเลยก็มาลองปรับดูเห็นไหมครับ อันนี้คือปรับระยะห่างเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นปรับมุมองศานะครับอยากจะให้มุมองศาของเงาเนี่ยเป็นมุมที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ท่านเห็นชัดๆนี่เลย เราจะปรับมุมองศานะครับนี่เท่าไหร่ก็มาปรับตรงนี้นะฮะอยากจะให้มันแสงมาจากทางขวาหรือจากทางซ้ายก็ใส่ดูนะครับ ท่านี้คือเบลอนะฮะแสงตอนเนี้ย เงาตอนนี้มันจะคมมากเห็นขอบชัดเจนแต่ถ้าเราอยากให้เงาที่ตกกระทบตรงพื้นหลังเนี่ยมันไม่ชัดจนเกินไปอยากให้มันเบลอท่านก็สามารถมาเลื่อนตรงนี้ได้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเงาแบบจางๆลางๆแต่ยังเห็นเงาอยู่เห็นไหมครับแล้วก็ความโปร่งใสของเงานะครับความโปร่งใสของเงาว่าอยากจะให้มันโปร่งใสแค่ไหนนะครับและสามารถเปลี่ยนสีเงาได้นะครับผมเปลี่ยนสีเงา นะฮะเอาเป็นสีอะไรดี สีส้มอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นสีส้มจางๆถ้าเกิดไม่เห็นสีส้มจางๆใช่ไหมเอาเบลอออก เอา transparency ออกเห็นไหมครับนี่เป็นสีส้มชัดเจนเลยถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นลูกเล่นต่างๆนะฮะลูกเล่นต่างๆเพิ่มเติมนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบมีตัวซ้อนนะฮะมีตัวซ้อนแบบนี้มีตัวขีดแบบนี้มีตัวแบบเหมือนกับเป็นสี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 หลายๆชั้นนะครับหรือเป็นสีแบบนีออน นะครับเป็นสีแบบนีออนนะฮะอยากจะให้สีมันเป็นนีออนสีอะไรนะครับแบบไหนก็มาลองเล่นดูนะครับรวมถึงการทำตัวหนังสือเนี่ยเป็นเส้นโค้งนะครับใครที่แบบมีปัญหากับการทำตัวหนังสือเป็นเส้นโค้งเนี่ยนะครับอยากให้มันโค้งแบบโค้งขึ้นโค้งลงก็มาดูตรงนี้มาปรับตรงนี้ได้นะครับก็ไปลองปรับให้มันเหมาะสมนะฮะตามที่ท่านต้องการทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่าใน Canva เนี่ยมันสามารถปรับในเรื่องของตัวหนังสือได้นะครับปรับในเรื่องของตัวหนังสือได้เยอะมากนะครับก็จะมีลูกเล่นอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นการโปร่งใสนี่สามารถปรับได้ปรับให้สีสันของตัวหนังสือเนี่ยมันเข้มมันชัดในแต่ละจุดนะครับได้นะฮะอันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือเบื้องต้นนะฮะในเรื่องของการใช้งาน Canva ในเมนูของตัวหนังสือและเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการใช้เมนูเกี่ยวกับรูปภาพนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ